มาส่ง น้องที่บรอดแบนด์ มาช่วยเปลี่ยนเราเตอร์นะคะเนื่องจากเราเตอร์จมน้ำ วันนี้ก็ให้อาหารปลากัน นิ่งเลย นะมาแล้วน้องมาแล้ว น้องมาแล้วน้องมาแล้ว
ไม่กินไก่ไม่มีจริง
<laughs> ตกใจ ตกใจเหรอลูก
เลยมาเลยลูกมาเลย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 
อ๋อ อ๋อ อ๋อโอ้ย
แล้วมาแล้วมาแล้วบอกเต็มพื้นที่
โอ้โหมากันตึม <laughs>
ติดมือสักตัวไหม
หมดแล้ว <laughs>
เออ
เต็มเต็มเต็ม
เดี๋ยว อ่า เดี๋ยว
อ่า เรียบร้อยนะคะให้อาหารหมดแล้ว bye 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 bye
มาส่งลูกมาส่งตามมาตามมาตามมา มาตามมาตามมา ผมไม่สนิทแล้ว
น้องหลอน เต็มเลย
น้ำรอครับ